ขอต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์จัดการความเครียดจากการป่วยเป็นโรคแพนิควิตกกังวล อี พี ที่สี่ ถอดบทเรียนจากประสบการณ์แพนิคกว่า ยี่สิบ ปีของจอยเองค่ะ From Panic to Passion พบกันอีกครั้งนะคะกับจอยจาก Happy Heart and Brain Channel Channel เพื่อการดูแลสุขภาพจิตใจและหัวใจที่ดีของคุณค่ะ ซีรีส์จัดการความเครียดจากการป่วยเป็นแพนิคนี้มีทั้งหมด สี่ อี พี ด้วยกัน อย่าลืมติดตามให้ครบนะคะ ซีรีส์นี้ทำขึ้นจากใจของจอย เพื่อให้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นเพื่อนร่วมเดินทางไปด้วยกันกับคนที่เป็นแพนิควิตกกังวลจะได้ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดาย เหมือนอย่างที่จอยเคยเป็น โดยเฉพาะเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วที่ยังไม่ค่อยมีใครเป็นโรคนี้ ยังไม่มีคนรู้จัก แม้กระทั่งหมอยังวินิจฉัยจอยผิดเลยนะคะ แต่ว่าซีรีส์นี้ไม่ใช่การวินิจฉัยหรือรักษา เป็นเพียงส่วนเสริมให้กับการรักษาฟื้นฟูแบบผสมผสานแบบองค์รวม ยังคงแนะนำให้ทุกคนได้รับการรักษาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และคุณมีสิทธิ์หายค่ะ ถ้าเกิดคุณรักษาถูกทาง ถูก ถูก ถูกโรค ประสบการณ์เป็นแพนิคครั้งที่หนึ่งของจอย เริ่มเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จริงๆแล้วจอยมีอาการก่อนหน้านั้นสักประมาณน่าจะสองปีนะคะ ก็เริ่มจากเครียดสะสม เอ่อ เครียดลงกระเพาะก่อน หลังจากนั้นไม่นานก็มีอาการหลังแข็ง จนต้องไปไม่ใช่แค่นวด เขาจับจอยใส่เครื่องเพื่อจะสอนให้กล้ามเนื้อจอยมันคลาย แทนที่มันจะเกร็งแข็งอยู่แบบนั้นนะคะ หลังจากนั้นก็จะอีกไม่นานก็เริ่มมีอาการของแพนิคครั้งแรก จำได้ว่าทำงานเสร็จแล้วกำลังจะเดินกลับบ้านไปขึ้นรถ ไปที่จอดรถ ก็อยู่ๆมีอาการอยู่ที่หน้าร้านบูธ ก็เดินรีบเดินเข้าไปที่ร้านว่าเขามีเภสัชตกใจมาก มันเหมือนคนจะเป็นลมหมดสติ เหงื่อออกออกตามมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พอเขาก็ช่วยเอายาดมให้ แล้วก็สอนให้เราถูมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีขึ้น แต่ว่ามันกลัวไม่กล้าขับรถกลับบ้านเอง เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นอีกเมื่อไหร่ คือแปลกมากคนเป็นแพนิคจะคิดแบบนี้อย่างรวดเร็ว ทั้งที่เป็นครั้งแรก ก็ให้น้องสาวมารับกลับบ้านไปทิ้งรถไว้ที่ทำงาน หลังจากนั้นก็มีอีกหลาย episode เลย แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร แล้วก็ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปหาหมอ อ๋อไปหาหมอตรวจสุขภาพ แต่ก็ไม่เจออะไร แล้วก็บางคนก็เอายาจีนมาให้จอยกินอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าเป็นโรคระบบเลือด จนสุดท้ายจอยก็มีอาการที่เรียกว่า หมดไฟหรือ เบิร์นเอาท์ โดยไม่รู้ตัวนะคะ จอยก็ตัดสินใจลาออกจากงาน แล้วก็อยากไปทำธุรกิจที่อเมริกา จอยก็ไปอเมริกาตอนปลายปี ไปฉลองปี สองพัน มิลเลนเนียมที่นั่น แล้วก็ระหว่างนั้นก็เริ่มมีอาการตอนทำกับข้าว มีอาการ กลางคืนเรา search ข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตก็มีอาการ จนกระทั่งวันหนึ่งไปกินข้าวกับพี่สาว แล้วก็เล่าให้เขาฟัง อยู่ไปมีอาการที่ร้านอาหาร ทุกคนก็ตกใจกันหมดเลย ทำอะไรไม่ถูก ผู้จัดการร้านวิ่งมาดู แล้วถามว่าต้องเรียกรถพยาบาลไหม จอยซึ่งตอนนั้นลงไปนอนที่ที่ ที่ที่เก้าอี้นะคะ ได้ยินก็รีบลุกขึ้นมาถามว่า เขา คิดราคาเท่าไหร่ ก็เขาบอกห้าร้อยเหรียญ เธอก็เลยบอกว่าเงินไม่ต้อง รวบรวมสติ เดี๋ยว เดี๋ยวฉันไปหาหมอเอง ก็พี่สาวพาไปไปหาคลินิกใกล้ๆ เขาก็เช็คเลือด เจาะเลือดทันที ก็ไม่มีอะไรปกติ ก็ต้องกลับบ้าน พอกลับไปบ้านปั๊บก็มีอาการแบบสั่น ไม่หยุดเลยนะคะ ถ้าเป็นฝรั่งคงเรียกว่า nervous breakdown ทีนี้ก็แต่ว่าพอจอยกินอะไรลงไปรู้สึกว่าอาการมันดีขึ้น เพราะฉะนั้นทั้งคืนเลยคืนนั้นจอยกินตลอด แล้วก็รอเวลาตอนเช้า พี่สาวขับรถพาไปโรงพยาบาล ก็มีอาการไปตลอดทาง ที่ที่ตลกก็คือพอมันใกล้เข้าถึงประตูโรงพยาบาลเนี่ยอยู่อาการหายไปเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ แล้วก็พอเจอหมอ ก็ไม่มีอาการอีก จนคุณหมอบอกงั้นนั่งรอดูอาการสามชั่วโมง ก็ไม่มีอีกเลย สุดท้ายคุณหมอก็ต้องปล่อยจอยกลับบ้านไป ตรวจอะไรไม่เจอ แล้วก็ จอยก็เลยตัดสินใจที่จะบินกลับ เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีประกัน ซื้อประกันไม่ได้เพราะเพิ่งไปถึงอเมริกา เราก็เริ่มจริงเริ่ม process เรื่องวีซ่าเรื่องธุรกิจไปไปบ้างแล้ว แต่ก็ดีก็คงต้องบินกลับ เพราะว่า กลัวว่าตัวเองจะเป็นอะไรร้ายแรง แล้วก็ค่ารักษาที่นี่จะแพง ก็ด้วยความกลัวก็เขียนป้ายไว้ อธิบายว่าถ้าเกิดคุณเห็นฉันมีอาการแบบเหมือนจะเป็นลมหมดสติ ให้เอาอาหารที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยให้ฉันกินนะ เอาลูกอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ติดป้าย จำได้ว่าน้องสาวเนี่ย มารับที่สนามบินเห็นป้ายนี้ เขายังหัวเราะขำ แต่ตอนนั้นจอยขำไม่ออกนะคะ แล้วจอยก็ ให้หลานช่วยแบบรีบ เคลียร์ตัวเองออกจากสนามบิน แล้วก็ไปส่งที่โรงพยาบาลใกล้สนามบินดอนเมืองที่สุด จำได้ว่าอยู่โรงพยาบาลเขาก็ตรวจเลือดตรวจทุกอย่างไม่เจออะไร จนกระทั่งไม่รู้ห้าวันหรือเจ็ดวันหรือสิบวันเนี่ยนะคะ มันนานมากละ พยาบาลเดินมาบอกว่าคุณหมอบอกว่าให้คนไข้กลับบ้านได้ค่ะ เพราะว่าตรวจแล้วไม่มีอะไร จำได้ว่าตัวเอง กรี๊ดแตกโมโหใส่พยาบาลบอกว่าแต่ฉันยังมีอาการอยู่เป็นทุกวันเลย ก็คือทุกวันที่อยู่โรงพยาบาลก็ยังมีอาการ แต่ก็ไม่มีคนเข้าใจว่าเป็นอะไร เพราะมันตรวจแล้วไม่เจอ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ส่งคนมารับจอยไปที่ห้องหนึ่งไปทำเทส เขาก็จับจอยขึ้นเตียง แล้วก็จับ เอนขึ้นสูงๆแบบนี้ค่ะ แล้วจอยก็เหมือนจะเป็นลมหมดสติ คุณหมอก็เลย บอกว่าจอยเป็นโรควูบ ซึ่งเป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจ เป็นลักษณะของการ หัวใจมันทำงานแบบมันไม่ซิงก์กัน ก็เลยมีอาการแบบนี้ กลับมาทานยา ก็ไม่ดีขึ้น จำได้ว่ารักษาอยู่สามเดือน ยาที่ให้ไปเนี่ยไม่ดีขึ้น นอนพงาบพงาบอยู่บนเตียงแบบเหมือนปลาขาดน้ำหายใจไม่ได้ กลับอเมริกาก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ จะออกไปไหนคนเดียวก็ไม่กล้า เอาแม่ไปเป็นเพื่อน หรือออกไปข้างนอกก็มีอาการระหว่างทางตลอดนะคะ แล้วก็จนวันหนึ่งมีญาติบอกว่าทำไมไม่ไปหาหมอ ความคิดเห็นที่สอง ไปหมอที่ปกติครอบครัวเราจะหาหมออยู่ที่ที่นี่ ฉันก็ไปหาคุณหมอเอาประวัติไป คุณหมอก็บอกว่างั้นก็นอน นอนโรงพยาบาลตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่ง กลางคืนก็จำได้ว่าพยาบาลเอาอะไรมาให้กินไม่รู้ก่อนนอน พอตอนเช้าคุณหมอมา ถามว่ามีอาการอะไรไหมครับ จอยก็บอก โอ้คุณหมอดีมากเลย แปลกใจมากคือมันไม่มีเลย ปกติแล้วอาการจะมาทุกเช้านะคะ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็มารับจอยไปพบคุณหมออีกท่านหนึ่ง จอยก็ไปคุยคุณหมอคนนี้ โอ้โห สนุกมากเลย พูดอะไรคุณหมอเข้าใจหมด จนจอยก็ถามว่าคุณหมอรู้ได้ยังไงล่ะคะ คุณหมอก็ตอบมาบอกว่า คนไข้ผมก็เป็นอย่างนี้ทุกคนละครับ จอยก็เลยถาม งั้นสรุปแล้วหนูเป็นโรคอะไรคะ คุณหมอก็บอกว่าจอยเป็นโรค และชื่อใหม่มา ซึ่งดีใจ ชื่อมันสั้นกว่าโรค โรคหัวใจที่ได้มา คุณหมอบอกว่าจะเป็นโรคแพนิคก็คือโดยมีอาการของวิตกกังวลผสมซึมเศร้าจนออกอาการเป็นแพนิค แล้วคุณหมอก็อธิบายให้เข้าใจว่า ปกติแล้วคนเราเนี่ยมันจะมีเหมือนกับแก้วบรรจุหรือถังบรรจุความเครียดมันก็จะมีพื้นที่แบบไม่ต้องต้องไม่เต็มแก้วเผื่อไว้สำหรับความเครียดในชีวิตที่ไม่คาดคิด แต่ของจอยอ่ะมันล้นละพอมันล้นมันก็ส่งอาการออกมาทางร่างกายเป็นเหมือนส่งประจุสารเคมีอะไรอย่างเงี้ยทำให้เป็นอาการประหลาดๆแบบเนี้ยซึ่งตรวจแล้ว ไม่มีร่างกายส่วนอื่นๆไม่ได้เป็นอะไร แต่เนี้ยคุณหมออธิบายว่ามาจาก ความเครียดที่มันมากเกินไปและส่งผลต่อร่างกาย ก็หลังจากนั้นรักษาแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ กลับไปอเมริกาได้ไปทำตามความฝัน รักษาอยู่หลายปีเหมือนกันนะคะ สี่ห้า ปีแล้วก็ตอนหลังก็ทานยาเหลืออยู่แค่ตัวเดียว แล้วก็ มีอยู่ปีนึง จอยก็ จอยก็หาย แล้วก็ไม่ได้เป็นอีกเลยจนถึงจนสิบปีนะคะ เรียกว่าเป็นการเดินทางที่ยาวไกลของจอยมากเลยกว่าจะตรวจ จะตรวจพบ มองย้อนกลับไปในวันนี้ถอดบทเรียนจอยต้องขอบคุณแพนิคที่เป็นเหมือน wake up call มาเตือนสติจอย แล้วก็ทำให้จอยเปลี่ยนแปลงไลฟ์ไลฟ์สไตล์เป้าหมายชีวิตอีกหลายอย่าง ถ้าเกิดยังใช้ชีวิตแบบนั้นไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นอะไรเยอะกว่านั้นก็ได้นะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่จอยเรียนรู้ก็คือความเครียดไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบว่า เราต้องรู้วิธีที่จะจัดการกับความเครียดไม่งั้นความเครียดสะสมส่งผลเสียกับเรามาก และเราควรจะมีทักษะจัดการความเครียดแล้วก็อารมณ์ ซึ่งไม่ค่อยมีคนสอนนะคะ จริงๆแล้ว น่าจะเป็นวิชาที่ควรจะบรรจุไว้ <laughs> ตั้งแต่เด็กๆเลยก็จะดี การกำหนดขอบเขตหรือ boundary โดยเฉพาะความเครียดจากเรื่องงาน หลายครั้งเราต้องกำหนดขอบเขตให้กับตัวเอง เราเป็นคนที่เซโนไม่เป็นเมื่องานมากเกินไป แล้วก็จอยต้องเรียนรู้ที่จะเซโนกำหนดขอบเขต แล้วก็ จะมีแพทเทิร์นส่วนตัว ก็คือชอบทำงานแบบลากยาว แล้วก็ชอบกดดันตัวเอง ไม่ค่อยพัก จะอัดแน่น แล้วก็คิดว่าตัวเองอึดพอ แต่อันนั้นเรากำลังใช้ร่างกายทำงาน ทำร้ายตัวเองมากเกินไป ต้องเรียนรู้ที่จะรู้จักหยุดพัก เพื่อชาร์จแบต แพนิคมาเพื่อเตือนว่าได้เวลาหยุดพักชาร์จแบตแล้ว แล้วก็ต้องรู้วิธีปิดสวิตช์ในหัว เพราะเมื่อก่อนทำงานกลับบ้านไปเนี่ย หัวใจมันหยุดไม่ได้ เหมือน ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ติ้งนองทั้งวันทั้งคืน แต่อันนั้นน่ะเป็นสัญญาณเตือนแล้วว่าเรามีความเครียดสะสมที่เกินเลยไป จน สร้างความไม่สมดุล และไม่สามารถปิดสวิตช์หัวได้ อาจจำเป็นต้องได้รับการรักษาจาก แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เอ่อ จอยก็ใช้ชีวิตอย่างสบายๆ มีความสุขมากขึ้นมานะคะ แล้วจู่ๆปี สองห้าหกศูนย์ มีอาการแพนิคกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แบบแรงๆมาก ตกใจ จอยก็รีบ พาตัวเองไปหาหมอ จำได้ว่ากลับไปพบคุณหมอ คุณที่ส่งจอยไปพบจิตแพทย์นะคะ เพราะเป็นคุณหมอประจำ ประจำ ประจำบ้านประจำตัว แต่คราวนี้ก็แปลกใจคุณหมอส่งไปหาหมอหูคอจมูก ทั้งที่จอยก็บอกนะว่าเคยเป็นโรคนี้เมื่อหลายปีแล้วนะ สิบกว่าปี ก็พอไปตรวจเขาก็ให้ยา มา มาทานตัวหนึ่งจอยไม่รู้จัก แต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันเป็นยาคลายกังวลซึ่งจอยรู้จักดี แต่ก็ทานแล้วอาการไม่ดีขึ้น จอยก็คิดว่าตัวเองเป็นแพนิคชัวร์ๆ คราวนี้เลยพาตัวเองไปหาคุณหมอจิตแพทย์เอง นัดเอง นะคะ พอไปคุยกับคุณหมอก็ทำให้เราเข้าใจรู้สาเหตุมากขึ้น ปัญหาความเครียดเช่นเดิมในชีวิตนะคะ ตอนนั้นเครียดเรื่องงาน ตอนนี้ก็มีปัญหาความเครียดอันใหม่ในชีวิตเข้ามา ก็คือ เอาปัญหาจากตัวเองก่อนก็คือยังคงมีแพทเทิร์น ที่ชอบทำอะไรเยอะๆมากๆไม่ดูแลตัวเองนะคะดูแลคนอื่นแต่ลืมดูแลตัวเองไม่มีสมดุลสักเท่าไหร่คุณแม่จอยป่วยเป็นนอนไม่ได้แล้วก็ จากการที่เขาป่วยนอนไม่ได้เขาก็เริ่มมีปัญหา แล้วจอยเองก็มีปัญหากับแม่เครียดเรื่องความสัมพันธ์ในบ้านเครียดเรื่องคนดูแลแล้วก็มีความเครียดอื่นๆในชีวิตนะคะมันก็เลยเริ่มส่ออาการท่วมท้นล้นออกมาเป็นอาการแพนิคนั่นเอง ครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้จอยเริ่มสนใจโรคที่ตัวเองเป็นมากขึ้นจำได้ว่าบอกกับคุณหมอว่าอยากหาย มากๆเลยไม่ชอบเลยที่เป็นแบบนี้ต้องทำยังไงบ้างจอยจะตั้งใจทำคุณหมอก็ฟังเสร็จ แล้วคุณหมอก็ตั้งใจฟังอะนะคะแล้วสักพักคุณหมอก็บอกว่าคุณจอยคะมันเป็นภาวะค่ะมันไม่ต้องแบบ มันไม่จำเป็นต้องแบบว่าหายขาดหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยจอยก็รู้สึกว่าคำนี้มันดีกับใจ ก็เลยค้นพบว่า ภาวะเช่นนี้เกิดขึ้นได้กับเราทุกคนขึ้นอยู่กับสถานการณ์ชีวิต แล้วก็ความที่จอยไม่ชอบไม่อยากที่เป็นแบบนี้ไม่อยากกังวลไม่อยากเครียดไม่อยากท่วมท้น ก็เลยเป็นการกดดันตัวเองอยากหายดีเพราะไม่ชอบไม่ชอบตัวเองไม่ชอบอารมณ์แล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นแบบนี้ นิสัยแบบนี้คิดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลยทำให้ต้องมาเป็นอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ก็เลยเป็นสร้างความขัดแย้งในใจวันนั้นหลังจากเคลียร์ความรู้สึกนี้ไปกับคุณหมอโล่ง แล้วก็หลังจากวันนั้นปั๊บ จอยก็เริ่ม ที่จะอดทนใจดีใจเย็นกับตัวเองมากขึ้นทุกครั้งที่มีอาการ แล้วก็จอยอาการดีขึ้นเมื่อจอย ไม่รีบร้อนที่จะหาย แต่ยอมรับตัวเองตั้งแต่ยังไม่หายดีนะคะอันนี้แหละจอยเรียนรู้พลังแห่งการยอมรับแทนการปฏิเสธตัวเองอารมณ์ความคิดความรู้สึกในใจของเราหรือสิ่งที่เราเป็นโรคที่เราเป็น และจอยก็เปลี่ยนจากที่จะตัดสินกล่าวโทษใจร้ายกับตัวเองมาเป็นใจดีเมตตาเห็นอกเห็นใจตัวเองอันนี้เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ ทำให้จอยดีขึ้นอย่างรวดเร็ว เร็วกว่าที่จอยคิดนะคะ ถอดบทเรียนจริงๆแล้วมีปัจจัยมากมายในชีวิตที่ทำให้เกิดความเครียดจนกว่าเราจะจัดการปัจจัยต่างๆหรือตัวกระตุ้นความเครียดสิ่งเร้าความเครียด ในชีวิตเรานะคะถ้าสาเหตุความเครียดของเรายังอยู่ปัญหายังไม่ได้รับการแก้ไข pattern ที่กดดันเหล่านี้กดดันตัวเองของเรา pattern ที่จะต้อง ทำงาน เยอะๆทำทำอะไรทีก็ทำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันยังอยู่ก็มีโอกาสสูงที่จะกลับมาเป็นอีกกลับสู่ภาวะนี้ได้อีกหรือมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดในชีวิตที่สร้างความเครียดอย่างเช่นโควิดเนี่ยก็อาจกลับมาสู่ภาวะนี้ได้อีก Pattern ที่สร้างความกดดันความเครียดให้กับตัวเองก็คือจอยเป็นพวก performance ต้องทำเยอะทำแล้วดี ทำงานให้เสร็จทีเดียวเลยจะรู้สึกดี ถ้ายังไม่เสร็จรู้สึก มันมันไม่สบายใจ มันจะยังกังวล แล้วก็เป็นพวก perfectionism โดยไม่รู้ตัว ทุกอย่างต้อง perfect พร้อม ทำเยอะๆ ทำมากขึ้น แล้วก็นี่แหละเป็นบุคลิกภาพ Type A ของจอย หรือถ้าเป็น Enneagram เนี่ยก็พูดได้ดีมากเลย จอยจะได้มารู้จักแล้วก็อ่าน แล้วก็เขาก็บอกไว้เลยถ้าเป็นบุคลิกแบบนี้แล้วไม่มีความสมดุลเนี่ย โอกาสที่จะเป็น เบิร์นเอาท์หรือว่าวิตกกังวลเนี่ยสูงมาก เพราะฉะนั้นเขาก็แนะนำสไตล์การตอบสนองต่อความเครียดที่มันเหมาะกับบุคลิกภาพของเราหรือแนวโน้มของเราฉันก็เรียนรู้ที่จะตอบสนองต่อความเครียดใหม่ก็คือไม่ทำงานแบบยิงยาวหรือลากยาว แล้วก็เรียนรู้ที่จะปฏิเสธ เรียนรู้ขอบเขตว่าเมื่อไหร่ควรจะต้องหยุดพัก ตอนนี้คำขวัญก็มาจากหนังที่จอยชอบ Rest is a weapon การหยุดพักเป็นสิ่งสำคัญ แต่ก็ต้องเรียนรู้เป็นทักษะที่เราจะต้องฝึกว่าเราจะพักยังไง เมื่อเราปิดสมองไม่ได้จากงาน ตามติดตามทักษะเหล่านี้ได้ในซีรีส์อื่นๆของจอยนะคะ สิ่งที่จอยเรียนรู้ก็คือการรักษาโรคแพนิค โรควิตกกังวล หรือโรคทางใจโดยรวมเนี่ยไม่มี one size fit all ควรจะเป็นวิธีแบบผสมผสาน ไม่ใช่แค่ไม่ไม่ใช่แค่ทานยาอย่างเดียวนะคะ เรายังมีอีกหลายวิธีคุยกับนักจิตบำบัดจอยใช้พวก Art Therapy Sound Therapy กับคุณหมอที่ช่วยเคลียร์เรื่องความรู้สึกในใจได้ดีมาก แล้วก็เส้นทางการรักษาเนี่ยมันเฉพาะบุคคล ต้องหาวิธีที่เหมาะกับคุณโดยเฉพาะ เพราะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน สาเหตุสิ่งเร้าความเครียดของเราก็ไม่เหมือนกัน สถานการณ์ชีวิตความรับผิดชอบภาระต่างๆไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครมาบอกเราว่า เออ ไปนั่งสมาธิสิ รับรองหายชัวร์นะคะ จริงๆจอยลองมาหลายแบบแล้ว แล้วก็วันนี้ด้วยความเข้าใจก็คือ การใช้วิธีผสมผสาน ค้นหาวิธีที่เหมาะกับเราดีที่สุดนะคะ แล้วก็เข้าใจโรคที่เราเป็น การทานยาเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นมากๆ ที่จะช่วยเราได้ แล้วก็ตอนนั้นจอยได้มีโอกาสทำโคชชิ่งช่วยปรับมุมมองความคิด ช่วยปรับสร้างความสัมพันธ์ที่เป็นปัญหาความเครียดในชีวิตของจอยในขณะนั้นนะคะ รวมทั้งความสัมพันธ์กับตัวเองด้วย แล้วก็คุณหมอให้จอยเริ่มฝึกทำ body scan Progressive Muscle Relaxation เพื่อช่วยผ่อนคลายร่างกายจิตใจของตัวเองเวลาที่เรามีอาการเราจะได้รู้วิธีที่จะรับมือกับอาการไม่ตกใจกลัว ซึ่งจะซึ่งจะทำให้อาการมันมันรุนแรงมากขึ้น แล้วครั้งนั้นตอนรักษาประมาณปีกว่าๆก็หาย แล้วก็เริ่มเข้าใจโลก เริ่มเข้าใจตัวเอง รักและยอมรับตัวเองมากขึ้น ใจดีกับตัวเองมากขึ้น ซึ่งก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เรากลับมาเป็น เป็นได้อีก แต่ว่าเมื่อโควิดมาก็เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดสำหรับทุกคน รวมทั้งจอยก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะมีอาการแพนิคกลับมาอีกครั้งหนึ่ง จริงๆตอนเริ่มต้นจอยไม่ได้กลัวโควิดนะคะ แล้วก็ตั้งใจออกกำลังกายดูแลตัวเอง ทำทุกสิ่งที่อยู่ในที่เราสามารถทำได้ แต่จู่ๆก็มีอาการแพนิคมากระทันหัน แต่ว่าแพนิคครั้งนี้มันแปลกมากก็คือ จะมีอาการ หัวใจเต้นเร็วสั่นๆ ก็ตอนนั้นก็ไม่มียาแล้ว เพราะว่า หายแล้วแล้วก็ไม่ได้ทานยา โทรนัดหมอก็ไม่ค่อยมีคิว แล้วก็จะไปโรงพยาบาลก็กลัวโควิด เอ๊ะ ตกลงฉันจะเป็นโควิด ฉันจะเป็นหัวใจวาย หรือฉันจะเป็นปอดนะคะ แล้วก็จะได้เจอคุณหมอ แล้วก็ต้องขอบคุณที่ ได้เจอคุณหมอ ไม่ใช่คุณหมอที่เคยหามาครั้งที่สอง ความที่มันไม่มีคิวแล้วจอยต้องการยา คุณหมอคนนี้เป็นคุณหมอเชี่ยวชาญด้าน ด้าน ความเศร้าโศกเสียใจหรือว่ากรีฟ จอยก็เลยเล่าให้ฟังว่า คราวนี้มีอาการเหมือนสั่นๆตรงที่หน้าอก แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่านึกถึงเหตุการณ์ตอนสูญเสียสามีกระทันหัน ก็คือเขาเสียด้วยโรคหัวใจวายกระทันหันกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด แล้วระหว่างที่เรารอรถพยาบาลที่เขาล้มหมดสติไปเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น มันเป็นทำเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนอกสั่นขวัญหายจริงๆนะคะ หลังจากนั้นพอไปถึงโรงพยาบาลเขาเสียชีวิต จริงๆคุณหมอบอกเขาเสียชีวิต ก่อนถึงโรงพยาบาลก็คือบนตักจอยนั่นแหละ จอยไม่รู้ นั่นคือเหตุการณ์ที่สิบหกปีที่แล้ว คุณหมอก็เลยบอกว่าเป็นไปได้ เพราะว่า เหตุการณ์ทรมาหรือสะเทือนใจแบบนี้เนี่ย นอกจากโควิดเป็นบรรยากาศแห่งความตาย ความไม่แน่นอน สร้างความวิตกกังวล การสูญเสียมีคนตายเยอะแยะ ก็สามารถกระตุ้น อาการของเราได้ หลังจากนั้นจอยก็ได้มีโอกาสได้รับการเยียวยา เหตุการณ์สะเทือนใจ ทรมารวมทั้งเหตุการณ์สูญเสียจากเหตุการณ์นั้นที่ยังไม่รู้วิธีจัดการความเศร้าโศกและความวิตกกังวลที่มากับการสูญเสีย รวมทั้งเหตุการณ์วิตกกังวลจากการสูญเสียในวัยเด็ก นะคะ มีคนหนึ่งเขียนหนังสือไว้ชื่อ เอ่อ เขาอธิบายว่า The body keeps the score ร่างกายของเราเนี่ยจดจำหลายสิ่งหลายอย่างความรู้สึกเหตุการณ์เอาไว้ นะคะ แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆอาการแพนิคของจอยที่กลับมาในวันนั้นคืออาการแพนิคตอนที่ระหว่างนั่งรอ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ กับแฟน แล้วก็รอรถพยาบาล แล้วก็ สมองระบบประสาทอัตโนมัติความรู้สึกความคิดและร่างกายสัมพันธ์กันหมดเลย นะคะเขาทำงานด้วยกัน แล้วสอนให้จอยเข้าใจระบบประสาทอัตโนมัติของเรา เข้าใจความรู้สึก การย่อยสลายอารมณ์แทน แสดงอารมณ์ออกมาแทนการเก็บกดหรือหลีกเลี่ยงหรือปัดทิ้งหรือปฏิเสธอารมณ์เพราะว่า เราโตมากับวัฒนธรรมที่บอกว่าร้องไห้ไม่ดี ก็เลยไม่รู้วิธีจัดการอารมณ์รู้แต่วิธีเก็บอารมณ์เอาไว้ซึ่งมันก็จะยังอยู่ในร่างกายของเราและส่งผลกับเราค่ะ อีกอันหนึ่งที่จอยค้นพบก็คือตัวต่อสำคัญที่หายไปการสูญเสียกับความวิตกกังวล เวลาที่เราสูญเสียคนรักคนในครอบครัวเรามักจะวิตกกังวลว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้โดยเฉพาะหากการสูญเสียนั้นเป็นเกี่ยวกับ ทำให้ทำให้เกิดการตายขึ้นมา เสียชีวิตเจ็บป่วยเรื้อรัง หรือเหตุการณ์สะเทือนใจ โรคภายในใจภายใต้การสูญเสียทุกความสูญเสียนำมาซึ่งความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังช็อกตกใจ รู้สึกผิดกล่าวโทษโกรธตัวเอง กลัววิตกกังวลความคิดถึงความอาลัยความรู้สึกถูกทอดทิ้ง แล้วก็ ทุกอย่างมันมากก็มาพร้อมกันทำให้เรารู้สึกท่วมท้น นะคะซึ่ง อาจจะทำให้เรามีความวิตกกังวลได้หรือถ้าเราไม่รู้วิธีจัดการก็อาจจะทำให้เรามีอาการของ พี ที เอส ดี ก็คือ ความเครียดที่มาจากหลังเหตุการณ์สะเทือนใจได้เช่นกันซึ่งจริงๆแล้วมีวิธีการดูแลรักษาแต่เราก็ไม่รู้จอยก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ แล้วก็ จากครั้งนั้นทำให้จอยได้รับการเยียวยาจากเหตุการณ์สะเทือนใจ รวมทั้งเหตุการณ์สูญเสียคุณพ่อจอยป่วยตั้งแต่เด็กๆแล้วก็การป่วยของคนในครอบครัวโดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อซึ่งเป็นทุกอย่างในชีวิตเราในวัยเด็กมันเขย่า ขวัญเราสั่นสะเทือนเราทำให้เราวิตกกังวล กลัวเจ็บป่วยกลัวจะเป็นอะไร กลัวจะไม่มีเงินรักษา หลายๆอย่างเมื่อได้รับการรักษาเยียวยา อาการจอยก็ดีขึ้นแล้วก็ครั้งนี้จอยก็มีโอกาสได้คุยกับน้องนักจิตบำบัดซึ่งน่ารักมากก็ สอนให้จอยปกติเวลาเราเป็นแพนิควิตกกังวลเราจะกลัวอาการกลัวว่าจะตายกลัวจะเป็นอะไรเขาก็ให้จอย เขาถามว่า จอยมีจอยคิดยังไงภาพเป็นยังไงเวลามีอาการมาจอยบอกมันเป็นเหมือน monster ปีศาจร้ายยักษ์ตัวใหญ่กำลังจะขยุ้มหัวจอยใหญ่ๆเป็นเงาดำเขาก็เลยบอกว่าอ่างั้นลอง ลองมองใหม่สิ ว่ามีครั้งไหนบ้างที่ความวิตกกังวลหรือว่าแพนิคความร้อนรนต่างๆเนี่ยมันช่วยเราก็ทำให้จอยมีมุมมองว่า เราเป็นเพื่อนกับอาการเราเราไม่ต้องไปมองเขาว่าเป็นศัตรูแล้วพยายามต่อสู้ขจัดหนีเหมือนยิ่งดิ้นยิ่งจม นะคะ จอยก็มี mindset ใหม่ มุมมองใหม่ เข้าใจยอมรับเขาเป็นเพื่อนกับเขา มีวิธีจัดการใหม่ skill set ฝึกทักษะหลายอันเลยนะคะ แล้วก็มี action set คือการฝึกสติ การทำเทคนิคผ่อนคลายเนี่ยช่วยการผ่อนคลายร่างกายจิตใจของเรา แล้วก็ผ่อนคลายอาการเรา แต่ถ้าเกิดปัญหาที่ทำให้เราเกิดความเครียดเนี่ยไม่ได้รับการจัดการ มันก็จะยังอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการลงมือหรือ action set ด้วย ซึ่งก็จอยก็ค่อยๆฝึกแบบครบด้าน ครบทุกตัวต่อ แล้วก็ข้อสำคัญแทนที่จะสู้ขจัดอาการให้หมดไป ขจัดความกังวลความเครียดให้หมดไปจากชีวิต ซึ่งเราใช้พลังงานเยอะมากในการต่อสู้ เราหันมาเป็นเพื่อน ยอมรับเขาค่ะด้วยการฝึกเทคนิคต่างๆเหล่านี้จะเป็น body scan mindfulness ฝึกสติ guided imagery เป็นการใช้จินตภาพบำบัด ก็คือใช้จินตนาการของเรา โดยปกติคนวิตกกังวลกับแพนิคเนี่ย มักจะมีจินตนาการที่ดีอยู่แล้ว แต่เผอิญเป็นจินตนาการด้านลบ คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นแย่ๆร้ายๆกับเรานะคะ ใช้จินตนาการของเราให้เป็นประโยชน์ด้วยการฝึกค่ะ แล้วก็การจัดการอารมณ์ด้วยการใช้การเขียนระบายย่อยอารมณ์แทนการเก็บอารมณ์ไว้ รวมทั้งการเคาะบำบัด รู้วิธีย่อยอารมณ์ ติดตามได้ในซีรีส์ต่างๆของ Joy อี คิว Masterclass นะคะ ทักษะ อี คิว เพื่อสุขภาพที่ดี เทคนิคเหล่านี้ก็ช่วยลดระดับความเครียด แล้วถ้าเกิดเรามีทักษะเหล่านี้ไว้ อย่างที่คุณหมอบอกมันเป็นภาวะ เราก็มีเครื่องมือที่จะรับมือ แล้วก็ลดโอกาสการกลับมาเป็นอีกได้ นี่คือประสบการณ์ของจอยนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วก็เราจะร่วมเดินทางไปด้วยกัน อย่าลืมติดตามทั้ง สี่ อี พี แล้วก็คอมเมนต์ แชร์ประสบการณ์ของคุณ สิ่งที่คุณเรียนรู้นะคะ แล้วก็ถ้าหากซีรีส์นี้เป็นประโยชน์ก็แชร์ให้กับคนที่คุณรัก จอยขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เป็นแพนิคเป็นวิตกกังวลนะคะ เราจะร่วมเดินทางไปด้วยกัน บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันอีก